สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาทำอะไรดี <laughs> วันนี้จะมาเปลี่ยนอาชีพลับกัน เคยได้ยินกันไหมว่ามันมีอาชีพลับหนึ่งของ Lich อยู่นะครับ ที่ชื่อว่า Abyssal Lich ในลีกนี้ ทีนี้หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่ามันต้องเปลี่ยนยังไง มันต้องใช้อะไรเปลี่ยนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คืออันนี้ Gunmark Invitation นะครับ ผมลืม เราจะต้องไปที่บ่อน้ำนะครับ เราจะต้องไปที่ Well of Soul วันนี้คือมาแบบแค่ชั่วมาก ไม่ได้เตรียมข้อมูลมาก่อน เห็นไหม ถ้าเกิดเราได้ ถ้าเกิดเรามีไอ้นี่มันอยู่ใน อยู่ใน inventory เราอะครับ มันจะมีอันนี้มาให้ ที่ชื่อว่า The Black Cathedral นะครับ มา ไปกัน หวังว่าผมจะผ่านได้นะครับ
They'll pay for making me do that.
โชว์กุญแจ โชว์กุญแจ ตื่นเต้นอะว่ามันจะโหดไหม แล้วเราอะจะไหวไหมโอเค ผ่านได้ อ๋อ ทีนี้ มันจะขึ้นให้เลือกนะครับว่า ว่าเราจะทำอะไรเนาะอ๋อ เราจะต้องฆ่ามันไปเรื่อยๆ ทั้งสามตัว โอเค โอเค ฆ่าครบสามตัวแล้ว เราจะ return finger โอ้ยตายแล้ว มันจะรอดไหมเนี่ย นี่เป็นไงล่ะ ได้แล้วครับ ทั้งหมด แปดล้านสี่สิบล้านรอบนะครับผม Abyssal Lich นะครับผม